เราเย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมารีดกันนะคะ เราจะมารีดก่อน เราก็ฉีดน้ำเลยค่ะ ผ้าตะข่ายเวลารีดระวังเรื่องอุณหภูมิของเตารีดนะคะ เขาจะไวไฟมาก ระวังไหม้นะคะ ผ้าตะข่าย เขาไวไฟมาก รีดแบบไม่ต้องดึงเนาะ หันส่วนที่เราจะโชว์นะขึ้นมา วางให้ได้รูปก่อน แล้วก็ใช้เตารีดทับนะคะ นี่ค่ะ ใช้กระดาษค่ะ กระดาษสีขาวตามเลยนะคะ ผ้าบางๆไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กนะ กระดาษดีที่สุดค่ะ นี่ค่ะ คอเขาก็จะไม่ย้วยไม่บานแล้วนะ ถ้าเราทำวิธีนี้คอผ้าตะข่ายไม่ย้วยนะคะ เรียบร้อย ชิ้นหน้า คอหลังทำเหมือนกันค่ะ หันด้านที่ถูกออกมานะคะ เราจะรีดด้านที่ถูก ใช้กระดาษตามเลยค่ะ กดเข้าลงไปหน่อยนึง ผ้าบางๆนี่ใช้กระดาษดีมากในการรีด เอาด้านที่ถูกออกมานะคะ เวลาเรารีดเนี่ย นี่ค่ะ ไม่ต้องดึงนะคะ คอ แขนที่เราเย็บไม่ต้องดึง รับรองไม่ย้วยค่ะ เย็บวิธีนี้คอไม่ย้วยนะ กระดาษตาม เราก็จะไปเย็บไหล่มุดถ้ำนะคะ ไปเย็บ กันค่ะ ไปเย็บไหล่กัน